จากกรุงหงสาวดี ใครกันคือแม่ทัพแห่งกรุงอโยธยา
เฮ้ย
เราเองให้นามว่านพดลเป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งแผ่นดินอโยธยา
นี่นะเหรอแม่ทัพนพดล
ใช่
เสียงแห้งๆ จิบน้ำซะหน่อยไหม
ดอกไม้ดอง
อยากจะรู้ว่าจะแน่สักแค่ไหน
กัดออก
เรานี้ของแท้ แม่ทัพ วันนี้ จะมาตัด คนไทย อยากรู้ จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวจะลี้ภัยไม่พ้น ยิ้มอะไร ฮะ
จะมาทำศึก นี่ลูกตัวเองยังไม่ฟังตัวเองเลยจะมาห้ามคนอื่นเขา
ปากเสียฉันเป็นแม่ทัพโสดไง
อ๋อยังไม่มีลูกยังไม่มีผัวเหรอ
ใช่
เราขอเชิญแม่ทัพหน้า มาเจรจา
อีกแล้ว
กันหน่อย
แหม
เฮ้ย
เจ้าชู้ซะด้วย
เฮ้ย
ไม่จะมาดี จะทำอะไรมันเข้ามาแบบนี้จะให้มันเข้ามาหาเราได้ยังไงเราต้องปัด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 มันออกไปเข้าใจหรือเปล่า
กับปัดเห็นไหมล่ะผวดมาสองคนแล้วน่ะ
เฮ้ย
ปัดยังไงอ่ะ ปัดเข้า
ปากดีนะ
ปัดยังสอง
มาเจรจา กันหน่อย จะตัดหัวให้คอหอย
ดูตัวเอง
แล้วสับสักร้อยพันหน วันนี้ตั้งใจ จะมารบ
เก่งเหลือเกิน
กับคนชื่อนพดล
ดูสิจะแน่สักแค่ไหน
คุณพลไทยนายทัพ เดินออกรับ นักรบ ใครเล่าใครใครอยากพบ เราชื่อ ว่านพดล
ระวังตัวให้ดีนะ
ไหน ว่าเป็นนักรบ
จะได้สู้ไหมเนี่ย
ทำไมมาพบนางแบบ
หุ่นเราดีขนาดนั้นเลยเหรอ
กลายเป็นสาวตัวแสบ เดี๋ยวพระจะแอบ ตีก้น
สวยไหนจังเลย
ไปตีเขาได้ยังไงเนี่ย
ตีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาโตเป็นสาวแล้ว
ก็กลอนเขาแต่งมาแบบนั้นเราก็ต้องร้องแล้วตีบทให้มัน
ไม่ได้และอย่างหนึ่งเราเป็นพระเอกไปตรงไปตีเขามันเสียภาพลักษณ์หมดไม่ได้
จะอะไรนะ
มือไหนเนี่ย
มือนี้
เอามานี่หน้าโดนทำโทษต้องตีมือให้แตก
<laughs>
ตียังไง ใช้หน้าตี
ยิ่งโตยิ่งหื่น
น่าเกลียด
บ้ากามติดใครเนี่ย
ตาป๊อกอะไร
<laughs> เมื่อเจอผู้หญิงไม่อยากปราบ
ทำอะไรฮะ
อยากโยนดาบ เข้าป่า
ไม่จะมาดี
มารบกันด้วยสายตาเชิญเราเข้าป่าใครสน
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ใครจะชนะ ใครจะแพ้ มารบกันแค่ สอง
นี่
คน
ดูแล้วกลัวจะไม่ได้ลบด้วย
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวเฮ้
ไม่จะมาดี
ระวังนะ
เจ้าอย่าลืม ชายที่ชื่อว่านพดล มันเกือบจะฆ่าเจ้าหญิงเลือดฟ้า พี่ชายของเจ้าตายนะอย่าลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่พี่จัดการเอง แม่ทัพนพดลเจ้าอยากจะรู้นะ ว่าฝีปากกับฝีมือเจ้า อะไรมันจะแน่กว่ากัน
ก็ลองดูแล้วกัน
เข้ามา
อ้าวเฮ้
ระวังตัวนะน้อง
และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น
หนีไป
พี่นาง ไปพ่อพี่นางไปคะ เอ้า พี่นางห่วงฉันเล่า
อ้า
จะสู้ใช่ไหม
วเฮ้
สู้สิ
ไปอยู่ข้างล่าง ไปอยู่ข้างล่าง มาอยู่อะไรข้างบนแล้ว
อ๋อมันจะอยู่ข้างบน
เอาแล้วเฮ้ย โอ้ย
ช่วยใจจริงเลย
มันเป็นยุทธศาสตร์การรบเฉย
อ๋อเหรอ
เห็นไหมล่ะ
ขนร่วง ขนนก
ขนนกร่วงมาแล้ว
ไปถอนขนเขาร่วงหมดแล้ว
แน่จริงหรือเปล่า
ก็แน่จริงนะสิ
แน่จริงก็หยิบดาบขึ้นมา
ก็หยิบมาเลยอะ
จะได้รู้ว่าใครเก่งกว่าใคร เข้ามา
เอาแล้วครับไม่มีอาวุธแล้วตอนนี้ใช้นิ้วเลยครับ เอา เอ๊ ตายแล้ว เฮ้ย เอา เฮ้